หัวเลยเนี่ยเรายามเนี่ย ไอ้เมียยาม
ค่ะนี่เฮาก็ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวอีสานบ้านนานะคะ มื้อนี้เฮาก็ เข้าป่ามาตัดไม้เนาะค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไม้ที่เฮาตัดเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สวบเลย
ร้อนมากนะคะทุกคน ร้อนหลาย อันนี้ก็สีมาตัดกับแฟนสองคนเนาะค่ะ แฟนก็ได้ประมาณ โอ้ย10 มัด10กว่ามัดเนาะค่ะ อันนี้ขั้นตอนการเล็มปลายเนาะค่ะ หนึ่งมัด เขาจะใส่ไม้ยาวอยู่ประมาณ5 ศอกเนาะค่ะ ประมาณ5 ศอกพอดีกับ การเอาไปใส่ในเกษตร เฮาก็สิมามัดประมาณ สามส่วนเนาะค่ะ ตีน กลางแล้วก็ปลายไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมในคลิปถัดไปเนาะค่ะ เด้อ เจ้าของรถด้วยค่ะนี่เจ้าของรถ
ยาม
ยาม ยามไฟเฝ้ารถ โอ้ยเนี่ย หนักเหีย เด้อ
มันได้จะไม่ออก มาทุกคน เรายาม เออ ยาม เยอะที่สุดในประวัติการ เห็นไหม นั่งให้ดีนะ ถ้ารถหัก หัก
ค่ะ นี่เฮาก็มาถึงไฮ่แล้วเนาะค่ะ นี่เฮาก็จะเอาไม้ลงเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ฝากติดตามช่องสาวอีสานบ้านนาแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ